ดูนะคะบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ หนาวหรือไม่หนาวดูเอานะคะ อู้สวย มากๆ นี่นะคะจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ สวย มาก ไม่รู้จะถ่ายไงคือมันสวยจริงๆนะคะ ดูอะ ถ้ามีกล้องแบบว่า อันนี้มันแค่ iPhone เนาะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ดู คริสตัลไอ